โอ้โหกระเด็นเลย ไม้เดียวโดนเลยครับ โอ้ย ใส่อ้วนๆ ไม้เดียวโดนเลยครับตรงนี้ ก็ แวะกลับมาซ้ำนะครับตรงนี้ตอนขับไปก็ได้ไซส์สวยๆไปตัวนะครับตรงนี้เกือบโลเลย นี่มันเริ่มเย็นครับเริ่มเย็นแล้วก็เลยเลาะกลับมา ตีที่เดิมไม้เดียวโดนอีก นะครับ ไซส์พอได้อยู่ครับตัวนี้ กบยางแก้คันจิ๋วครับเต็มคำ ไม้เดียวรู้เรื่องเลย ก็นี่เลยครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ คันโกลเด้นใจแอนนะครับนี่ยักษ์ทอง ประกบคู่กับรอกยักษ์ทองนะครับรอบ 7.1 ครับตัวนี้ ยักษ์ทองเด็กตกปลานะครับ นี่ครับแขนคาร์บอนสวยๆเลยตัวนี้ แขนแต่งมาให้ในตัวเลยนะครับ นุ่มๆลื่นๆเลยครับโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับ กับกบยางแก้คันจิ๋วครับผม สุดยอดมากครับผม